สำบายดีพี่น้อง ขาวแท้วะ สิเอาผัวใหม่บ่อีหล่า คือย้อมผม <laughs> สีหยังนี่
สีเหย
สีเหย สีเหยพอไค อย่าเอาสีหาเหตุเด้อ เจ้มดกะหัวหงอกแล้วครับ คิดหลายนำรถเกี่ยว <laughs> แบบสิรอดบ่น้อปีนี้กู ว่าซั่น สิได้แบกถังน้ำมัน หรือสิได้แบกถังไฮดรอลิก หรือสิได้เก็บเงินอยู่บ้านครับ หรือสิได้จั่งใดก็ถ้าเบิ่งเอาเนาะ FC มื้อนี้ก็ไปเบิ่งรถเกี่ยวมาแล้วพี่น้อง ป๋าเหลาเว้าให้ฟังแล้วว่าสิเฮ็ดหม่องใดแหน่ หม่องใด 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 ว่าซั่น จัดหม่องใดก่อนว่าซั่น ย้อมสีทองคือเก่าบ่ เขากลัวมันจะด่างนะ มันสิด่างไหมอ้วน ฮะ ป้าป๋าว่ามันจะด่างนะ
ไม่ว่าย้อมให้
ห่วย ตั้งแต่ถืกกลิ่นนี่ก็วินแล้ว เหม็นแล้ว อีหลี อย่าให้ไปย้อมเนาะ
เหม็นคือกันละเว้ย
เหม็นแล้วย้อมให้หยัง
ย้อมตัวมันดำเลยไหม
เอา ก็คือบ่เอาดำไปโลด ตัดออกว่ะ หม่องตัวใดมันสีน้ำตาล ได้ไหม ขี้ตาแหล่คือดำนะ
บ้า มีเสื้อนี่
อ๋อ มันเป็นขี้ตาแหล่ดำเลย เอา ต่วยลงไป หม่องมันน้ำตาลอยู่ สิไปย้อมให้หยัง ก็ย้อมแต่หม่องดำว่ะ เราไม่ต้องกัดสีก่อนเหรอ
ก็นี่แหละสีสว่าง แล้วก็ค่อยเอาอันนี้ใส่
อ๋อ มันคือสิหลายอันหลายอย่างแท้ เขาว่าไปเอาสีสเปรย์โลดแหม มาพ่นเอา มันจั่งสีเดียวจบ
ไม่พ่นใส่
พ่นสีสเปรย์เลย เทื่อเดียวจบ เฮาบ่ได้ยาก ฝนสิตกอีกแล้ว FC เอ้ย มื้อนี้ จักสิเว้าอิหยังให้ FC ฟังเนาะ บ่มีแนวเว้าดอก เบิดปัญญาคือกันล่ะครับตอนนี้ คิดบ่ออก บอกบ่ถูก สมองบ่เลื่อนบ่ไหล
กี่โมงละ
เห็นหน้าเมียแล้ว คิดหน้าคิดหยังบ่ออก จะเที่ยงแล้วจ้า มื้อนี้ก็สิไปเผาศพนำพี่น้อง
กี่โมง จะทิ้งไว้ 30 นาที
โหย ก็เบิ่งเอา ไผสิฮู้ ก็ถ่ายคลิปอยู่เนาะ ก็บ้าติ ก็มาถามคนบ่ฮู้เนาะ ไอ้โทรศัพท์อยู่ตรงหน้าตัวเองน่ะ ไม่ดูนั่นน่ะ
ดูไง มันปิดไว้
เอ้า ก็เปิดติล่ะ บัดเฮาสิเบิ่งจั่งใด ก็ถ่ายคลิปอยู่ ก็บ่คิดเนาะ โอ้ ไม่รู้เรื่องเลยเนียงเอยเนียง ทำไมต้องเอาอันนั้นไปหนีบนำเนียง อันนี้ไม่ใช่สีใช่ไหม ไม่เป็นสีใช่ไหม
ก็ยังว่าสีสว่าง สีสว่าง
สีสว่างนี่มันคือโคกสว่างบ่
ไปถามตาดม
มื้อนี้เขาไปบุรีรัมย์อีกตัวว่าหั่นนี่
เหรอ
เออ เขาเอารถปิกอัพไปเอาถังลมบ่ เขาว่าสิชวนเธออยู่ ก็เลยว่ามันบ่ไปดอกมื้อนี้ เขาบ่อยู่
รู้ได้ไงว่าเราไม่ไป
เอา เธอย้อมผมอยู่ ถึงเธอ เขาโทรมาเธอก็ไปไม่ได้
ทำไม
เอา มึงย้อมผมอยู่ มึงสิแล่นสิแลดไปได้จั่งใด
ไปทำแบบนี้เหรอ
โอ้โห มึงจะใจรักขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่นะ
เอาอะไรคลุมหัวไว้ ถ้าได้ไปให้เขาไปถิ่มไว้อยู่ร้าน กูจะมาเฮ็ด
เขาว่าสิพาไปกินชาบูว่าซั่น ตอนนี้ก็ต้องบูชาก่อนครับ ชาบูคือสิบ่ได้ดอก เอาบูชาไปก่อน ฝนก็สิตกแล้วพี่น้อง ฝนมืดมาแล้วครับ ถ้ามืดมาทางพุ้นนี่แล้วซาดครับ บ่มีตก ตกแต่อยู่บ้านสาวนุ่นพุ้นล่ะ ทางพุ้น
4:13
คือบอกว่าให้ลองเฮ็ดขนม คือบ่ลองเฮ็ดขนมเลย
ไปซื้อแป้งมาให้บ่
เขาสั่งขนมหยังเนี่ย
บ่ฮู้
เอ้า ผู้ใดสิ
บอกว่าให้ไปซื้อกล้วยไหม มันไปซื้อกล้วยมาไว้เลย
ใครจะพาเราไปส่งขนมล่ะแต่เช้า
บ่าวแม็กแล้ว บ่าวแม็กว่างบ่ โทรไปถามเบิ่ง
เป็นบาท
เดี๋ยวเขาเฮ็ดงาน มาหาไง มานอนนี่เลย มื้อเช้าก็ไปพร้อมกัน เดี๋ยวเติมน้ำมันรถให้ก็ได้ พาไปส่งขนมแน่ละค่ะ ค่าขนมหมดละค่ะ น้ำมันรถ
<coughs> โอ้ ว่ามันผู้เฒ่าอะ อันนี้ขาวๆ อยู่เทิงหัว
อีเห็ดกูงามเด้อ
ให้กูงามเด้อ มึงสิงามไปบ่ได้ดอก จักหน่อยเกี่ยวข้าวนี่ย้านแต่ตากแดด ไปหาเล็มข้าวนำกันแท้เด้อ แม่นบ่เจ้มด เว้ากับ FC หน่อยติ เบิดปัญญา เบิดคำเว้า แม่นบ่ ฝนจะตกหรือฟ้าจะร้อง จะไม่ได้เห็นหน้าน้อง มันจะไปงานศพได้บ่นี่ มันฝนจะเปียกฝนก่อนติ เออ ต้องเอาหม้อแบตไปนำตั๊วนี้ เพราะว่าเขาเก็บดูกไปยามมื้อแลง
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอ้า มื้อนี้บ่ได้กลับบ้านง่ายเลยล่ะ ซั่วสิเก็บดูกแล้ว เก็บอัฐิน่ะ รู้จักอัฐิไหม
ไปซื้อแป้งมาให้ว่าสิได้ลองเฮ็ดขนมชั้น
บ่ต้องซื้อดอก มื้ออื่นว่างอยู่ จั่งเฮ็ด
น่ะ เห็นบ่ ก็มื้อนี้เฮาว่างนี่
มื้ออื่นเธอว่างบ่ล่ะ
บ่
มึงสิไปไส
สินอน
อีพ่อกู สบายคัก
ก็มื้ออื่นก็ไปกรีดยางไปหยอดน้ำกรดก็สินอน
บ่ได้กรีดดอก มื้อคืนก็กรีดแล้ว
มื้อคืนสิกรีดได้จั่งใด
บ่ได้ยินยายเว้าติ เพิ่นกรีดอันนี้กัน ยางมันบ่ได้กรีดพร้อมกันแล้ว มื้อคืนไปกรีด มื้อเช้าเขาออกไปก็เพิ่นไปหยอดน้ำกรดอยู่
เอา ไสว่ามื้อคืนพัก
บ่ได้พักแล้ว เปลี่ยนใหม่ เป็นมื้อแลงนี่ล่ะสิพัก
เอากรีด 3 วันเหรอ
ไม่ มันมีวันหนึ่งที่ฝนตกแล้วไม่ได้กรีด เขาพัก เข้าใจบ่
มื้อแรกนี่บ่
บ่ฮู้ว่าสิเป็นมื้อใด
อ่ะ ถ้าเป็นมื้อสอง มื้อคืนกับมื้อแรก คืนนี้ก็ต้องไปกรีดตั๊ว
เออ ก็สิแม่นตั๊ว
ถามว่าสิได้ไปกรีด
เนาะ เพิ่นฝนมีดไว้ให้
แม่นเสียไปขาย
จ้า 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 โอเคจ้า อยากได้เงินแล้วแม่นบ่จ้า โอเคจ้า โอเคครับ สำบายดีพี่น้อง จุ๊บจุ๊บ